สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมา random กัน ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ มีใครกำลังจะกลับมาหาคุณบ้างไหมนะคะ ขออ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เอาล่ะไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ที่ดึงดูดนะคะ ใครบางคนนะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ส่งรีวิวมานะ ว่าจัดเลขมงคลกับหมอแจนไปแล้วถูกหวยนะคะ แสดงความยินดีด้วยถูกลอตเตอรี่นะคะสำหรับคนที่โชคดีนะขอบคุณมากๆนะคะ การจัดเลขมงคลนะคะ ไม่ใช่เบอร์โทรมือถือหรือซิมโทรศัพท์นะคะ สามารถใช้ได้ทั่วโลกนะคะเอาละใครได้ไปนะเฮงปังนะ เสริมดวงความรักการงานการเงินนะคะ สนใจก็แอดไลน์ ID มานะ ราคาอ่านรายละเอียดใต้ description นะคะ เอาล่ะนะ ใครกำลังจะกลับมาหาคุณนะ ในช่วงนี้เดือนธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นะอาจจะไม่ได้กำหนดว่าเดือนธันวานี้มีแนวโน้มไหมที่เขาคนนั้นกำลังรู้สึกอยากจะกลับมาหาคุณหรือติดต่อคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้ไพ่ได้บอกนะคะ คุณจะเข้ามาชมคลิปนี้ตอนไหนช่วงไหนและระยะเวลาไหนก็ได้นะคะสำหรับใครบางคนที่นะรอคุณรักที่หายไปห่างไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็อยากจะทำคลิปให้นะ เป็น random เป็นกำลังใจ energy บวกๆให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกด Subscribe นะคะ หมอแจนขอบคุณมากๆ เอาล่ะนะ ขอดูพลังงานภาพรวมก่อนคนที่รอใครสักคนหนึ่งหรือนะคะ แนวโน้มนะพวกคุณนะ 10% นะเฉลี่ยกันไปนะคะ ว่ามีพลังงาน energy แบบไหนบ้าง สี่ไม้เท้า มีความสุขหลั่นล้าหลั่นล้าเลยนะ สี่ไม้เท้าหกไม้เท้า6ถ้วย มีความสุขนะ ใครบางคนมีความสุขอยู่กับครอบครัวของตนเอง มีพลังงานของพรหมลิขิตที่จะทำให้มีความรักใหม่ๆกระชุ่มกระชวยหัวใจมีความสุข10เหรียญ ใครบางคนมีเงินซื้อบ้านซื้อที่ดินนะได้อะไรใหม่ๆบางคนมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยนะคะ ตอนนี้อะไรที่ดีต่อใจ มีความสุขในระดับหนึ่งนะคะใครบางคนกำลังติดต่อสื่อสารความรักความสัมพันธ์แบบโซเชียลออนไลน์10เหรียญใครบางคนมีเงินเยอะมากขึ้นใครบางคนเพิ่งซื้อบ้านโอนบ้านนะคะ นะ เรื่องราวเก่าๆเหตุการณ์ในอดีตเพื่อนหรือคนเก่าๆนะคะหรือเขาเรียกว่า ความรักหรือคู่รักอดีตชาติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะตามมาพบเจอกันเป็นพรหมลิขิตที่กำลังรอคอยก็ได้นะคะนะ เพื่อนเก่าหรือคนเก่าๆนะคะอาจจะพบเจอหรืออาจจะมีการติดต่อพูดคุยติดต่อสื่อสารกลับมาหาพวกคุณคือใครบางคนนะคะอาจจะไม่ได้ทั้งหมดทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า เดี๋ยวหมอขออนุญาตตั้งกล้องใหม่โอเค ใครกำลังจะกลับมาหาคุณมีพลังงานแบบไหน ใครกำลังจะกลับมาหาคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นมีพลังงาน energy แบบไหนคะ ขอดูนิดนึงนะคะ 7เหรียญ นี่ไง ใครบางคนที่ความสัมพันธ์มันเหมือนไม่พัฒนาไปในอนาคต มควด <laughs> มคปดแล้ว นะคะ ยังไม่จบจ้า มันเหมือนความสัมพันธ์ที่ใครบางคนอาจจะฉกของของเราไป หรือเขาหรือเธอหลุดจากโฟกัสเราไปนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง Judgment มา ความรักเก่าแฟนเก่า ใครบางคนที่เคยหายไปจากชีวิตเรา สี่ถ้วยนะคะ เอาละนะ การรอคอย ใครรอคอยนะ ความรักเก่า แฟนเก่า สามีเก่า อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนว่า มีใครฉกแฟนเราไปอ่ะ เนาะ น่าจะเป็น energy นี้นะคะ ความรักเก่า แฟนเก่า ใครฉกแฟนเราไปซิ มาดูซิ เดี๋ยวขอดูนิดนึง พลังงานความสัมพันธ์เหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานนะ มีพลังงานชาวราศีกัน เพื่อนร่วมงาน คนในแก๊งในทีมอะไรนี่แหละที่ ขโมยคนของเราไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อ่ะ มาดูต่อใช่ไหม ความรักตัวเลือกทางเลือกเป็นวิบากกรรม เหมือนเขาหรือเธอคนนี้ เขาเรียกว่า Judgment มา The Lover นะคะ เพื่อนร่วมงานฉกคนของเราไปนะคะ ทำให้ มันเหมือนว่าเขาลดสถานะความสัมพันธ์ของเราหรืออะไรก็แล้วแต่ใครกำลังอยากจะกลับมาหาคุณ ไปกันไม่รอด มีความไม่พอใจในความสัมพันธ์เขาอาจจะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะหึงหวง หรือเขาอาจจะอึดอัดในความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อผู้หญิงคนนั้น หรือผู้ชายคนนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ นะ มีพลังงานราศีกันนะ ราศีมิถุนนะคะ แสดงว่าเขาอึดอัดใช่ไหม อ่ะ มาดูต่อ สามดาบเสียใจนะ เขาบอกว่าเขาเสียใจ ที่ได้ไปอยู่กับคนนั้นนะ ผู้หญิงคนนั้นอะไรสัก หรือผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรประมาณนี้แหละนะ เขาเสียใจ เขาบอกว่ามันเหมือนว่าเขาอึดอัดเขาเสียใจแล้วก็ มันเหมือนว่า เขาอยากขอโอกาสนะคะ อยากขอโอกาสกลับมา มันเหมือนไม่มีความสุขอะอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมาดูต่อใครที่กำลังจะกลับมามอบความรักให้คุณ ประสบความสำเร็จ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นเหมือนประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งคนที่เป็นราชการ คนที่เป็นราชการ คนที่เกี่ยวข้อง คนที่เรากำลังอยู่ในหัวใจ กำลังตัดสินใจอยู่ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่กำลังประสบความสำเร็จมากๆนะคะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่า ยังคิดยังถึงคุณยังมีความรู้สึกถึงคุณอยู่ในใจอยู่นะคะยังอยากกลับมาคุณยังเป็น10ถ้วยให้เขายังเป็นความรักให้เขาอยู่นะคะเหมือนเขาไม่เคยลืม มองดูอยู่ตลอดมองดูความสำเร็จอยู่นะคะกำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ <coughs> ทำไมเขาถึงอยากจะกลับมา8ไม้เท้าความสำเร็จ อยากกลับมาอย่างรวดเร็วไม่ใช่กลับมาแล้วหรอไม่ใช่ติดต่อมาแล้วหรอคนราชการใครอ่ะ อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีพลังงานของชาวราศีตุลขึ้นมานะ ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานมองเห็นคุณค่าของคุณมีพลังงานชาวราศีสิงห์ออกมาด้วยความอดทนอะไรก็แล้วแต่แสดงว่าเขาคนนั้นไป แสดงว่าไม่ดีนะคะจะติดต่อสื่อสารมาอย่างรวดเร็วนะคะ นะเขายังมองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณอยู่แสดงว่าอ่ะ High Priestess กับ Tower แสดงว่าคนที่เขาจากไปคือเขาเป็นคนน้อยอ่ะเป็นเมียน้อยเป็นผัวน้อยอะไรก็แล้วแต่เป็นกิ๊กเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ High Priestess น่ะที่เขาเก็บไว้อ่ะไม่ดีเลิกอ่ะ Tower มาแสดงว่าพังทลายความสัมพันธ์เขาหรือเธอคนนั้น เขาบอกว่าคิดถึงนะคะอันนี้มันจะเป็นเหมือนว่า5ถ้วยเสียใจคิดถึงความสุขความรักที่เคยมีกับคุณอยู่แสดงว่าสามีหรือภรรยาใครสักคนหรือแฟนเก่าของใครเสียดายแล้วก็เลิกกับคนนั้นคนที่เคยนอกใจไปคบกันไปกันไม่ดีไม่รอดหรืออะไรสักอย่างนะคะ1ถ้วยอ่ะคิดถึงคุณใหญ่เลยทีนี้ เมื่อผิดหวังเสียใจ นะคะแสดงว่าเขาก็ยังมองเห็นว่าตัวคุณเป็นคนดีอยู่นะคะไปกับคนนั้นไม่รอด ทำไมเขาถึงอยากกลับมาคะอ่ะขอดูหน่อยสิ มีข้อความมาแล้วป่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดสเนี่ยมันมีแรงดึงดูดอ่ะมันมีแรงดึงดูดที่มากอ่ะมันคิดถึงอ่ะ มันคิดถึงว่ามีบางสิ่งบางอย่างอะไร ไม่ มันเหมือนมีอะไรที่แบบว่า ยังเกี่ยวพันกับคุณอยู่อะเนาะ The Death อ่ะเป็นความรู้สึกนะคะเขาส่งข้อความเหมือนหรือมาหรือยังเนี่ยมันเหมือนมีข้อความมานะข้อความข่าวสารจากคนเก่าราศีพิจิกหรือเปล่าด้วยนะคะอันนี้ราศีพิจิกนะ The Death เขากำลังรู้สึกนะคะเหมือนว่า ถ้าเขาส่งข้อความมาแล้วคือเรื่องเก่าๆมันมีอะไรที่ เขาอยากทักยังคิดถึงยังรักยังเสน่หาหวนไปนึกถึงเรื่องเก่าๆหรือความดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยมีต่อเขานะคะ ส่งข้อความมาแล้วนี่คนนี้ใช่ปะแฟนเก่าใครมา8ถ้วยนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาทักหรือส่งข้อความมาแล้วป่ะและเขาก็กำลังรอคอยรอคอยที่แบบ โอเคนะมันเหมือนคุณอาจจะยังอะไรอะ ถ้าคุณยังโสดอยู่เหมือนเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนเขาก็กำลังรอคอยว่าคุณจะตอบว่ายังไงใช่ไหม แสดงว่าคุณก็คงยังไม่ได้ไอ้นี่แหละยังไม่ได้ ยังไม่ได้รีบ รีบรับไมตรีหรือรับความสัมพันธ์ที่เขากลับมาใช่ไหมนะคุณใครบางคนนะคะของพวกคุณนะที่มาชมคลิปนี้มีคนส่งข้อความหรือถ้ายังไม่ส่งข้อความข่าวสารจะได้รับการติดต่อจากนะคะใครบางคนที่เป็นคนเก่าของคุณที่รู้สึกเสียดายไพ่อาจจะไม่ได้เจาะจงระบุเหมือนว่าเราคิดว่าเอ๊ะพลังงานในกอเราอยากให้คนนี้กลับมาแต่คนเก่าที่เรารู้จักในสมัยเรียนหรือในสมัยอดีตหลายคนอาจจะเป็นในขอที่ทักหาเราหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็น energy ไพ่อันนี้ได้ในความหมายนะคะ นะที่เขาอยากกลับมามันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะบางครั้งมันจะเป็นมีวิบากที่ทำให้เขาไปกับคนนั้นอะไรอย่างนี้นะคะวิบากที่เราต้องพบเจอความเสียใจความอดทนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรา ได้เจอนะคะในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณบอกว่ารอไปก่อนเหมือนถ้าทักทายมาคุณก็ยังไม่ได้เชิงให้โอกาสหรอกให้เขา ลองสู้ดูสักตั้งนะลองสู้ดูนะคะเขาก็ปีนภูเขาอยู่เห็นไหมคะเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกคุณก็คงไม่ได้รับไมตรีอะไรมาแบบ อะไรนะแบบ ไม่ได้รับไมตรีง่ายๆหรือไม่ได้ให้โอกาสง่ายๆถ้าทักทายมาพูดคุยหรืออะไรแบบนี้นะให้เขารอไปก่อนนะแฮงแมนแล้วก็ ไพ่นะคะแม่มดที่กำลังจะปีนนะคะ คงไม่ได้แบบคืนดีด้วยง่ายๆคงไม่ได้รับไมตรีหรืออะไรอย่างนี้นะ เขาจะทำอะไรต่อไปไหมจ๊ะไอ้ตะคนกลับมาเนี่ย <laughs> มาดูสิ นะคนที่กลับมานะ มองเห็นคุณค่าในตัวเราพยายามนะพยายามเนี่ยสเต็งอ่ะต้องอดทนทำทุกอย่างเลยนะน่าจะทำดีทุกอย่างอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละนี่เห็นไหม นะปีนอ่ะปีน ทำเพื่อจะขึ้นไปหาคุณให้ได้หรือเอาชนะใจนะรอไปก่อนนะคุณบอกมันรออยู่ตรงนี้แหละให้มันรอก่อนนะ อาจจะดัดนิสัย <laughs> ก่อนอะไรอย่างนี้นะ เอาล่ะจะทำอะไรไหมเขา กลับมารักนะคะ มีการจุ๊บด้วยไพ่แฮลแฟนมา ศีลธรรมผิดชอบชั่วดีใครบางคนเหมือนคนที่เคยอยู่ด้วยกันหรืออาจจะเป็นสามีภรรยาอะไรก็ได้ที่เคยใช้ชีวิตแล้วศีลธรรมความถูกต้องดีงามอะไรของใจเขาอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็บอกว่าจะทำให้คุณมีความสุข เป็นคนดีไงเป็นพ่อพระเหรอทำไมไพ่ขึ้น Chariot ราศีพฤษภราศีกรกฎทหารตำรวจ วิศวกรคนในเครื่องแบบหรืออะไรก็แล้วแต่ มันแบบ อันเนี้ยกอดไว้ไม่ปล่อยเลย ใครเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะเพราะไพ่ใบนี้มันถึงผู้หญิงอายุมากนะผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชายผู้ชายอายุน้อยกว่าคือความสัมพันธ์ที่ มันสามารถหมายถึงความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าเมื่อก่อนอะใคร เขาไปกับใครไม่รู้หมาคาบของเราไปแดกนะแล้วเขาก็อาจจะแบบไปกับคนนั้นไม่ได้ไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ ไม่ได้ดีเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะทำอะไรต่อไหมเนี่ยก็เขาก็จะกอดคุณไว้อย่างเงี้ยให้แบบมันไปไหนไม่ได้นะ นะคะ แบบว่าคุณจะรู้สึกเหมือนแบบ มันเอาแน่มันเอาจริงอ่ะนะคะดูสิ พยายาม เนี่ยนะคะไม่ปล่อยเขาจะไม่ปล่อยคุณไปเอาง่ายๆอ่ะมันเหมือน ไปแล้วก็ยังกลับมาอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบพอเราแบบจะ move on หรืออะไรมันกลับมาเงี้ยเหมือนแบบ เนี่ยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดด้วยนะอันเนี้ยมันเหมือนแบบเฮ้ยไม่ได้อะไรอย่างงี้ นะคะกลับมาจะกลับมารักคุณ ไม่ให้ไปอ่ะ จะกลับมาทำทุกอย่างนะกลับมารัก จะทำอะไรต่อไป <coughs> ทำอะไรต่อไปอีกเนี่ย ไพ่ใบนี้นะจริงๆ9ถ้วยจริงๆมันเหมือนว่าที่เขาเคยเจ้าชู้หรืออะไรก็แล้วแต่หรือความสัมพันธ์ที่ ลาสะบัดเห็นไหมคะมันมีถังผลไม้ขนมหวานอะไรเงี้ยแล้วก็สลัดมันเหมือนว่าความรักกับเขาอะที่เคย ที่เขาพยศอะ <laughs> เขาพยศ นะเห็นไหมเหมือนความสัมพันธ์ที่มันดูแบบ ทำให้แบบ ไม่ได้ไปด้วยกัน เขาจะทำอะไรต่อไป เอาละเนี่ยต้องพยายามให้มากเขาจะพยายามให้มากจะไม่พยศแหละน่าจะพยศเมื่อก่อนพยศไงความสัมพันธ์มันก็เลยไปไม่ได้อันเนี้ยอะ น่าจะละแบบ เก้าถ้วยมันก็แบบความเจ้าชู้ของเขาอะ ละความเจ้าชู้ ละพยศหรืออาจจะแบบว่าพยายาม ตื้อหรือพยายามจะเอาคุณไว้อะหรือพยายามกลับมาให้ได้มันต้องทำให้หนักอะจะพยายามมากที่สุดอะเพราะว่ามันมีภูเขาสองอันแล้วเนี่ย <laughs> พยายามเขาจะทำอะไรไหมก็จะพยายามหนักมากอะจากที่แบบว่า เคยเสีย คุณไปแล้วนะ บอกว่าไพ่ใบนี้คือ มันก็คล้ายๆเหมือนว่า The Lover แหละแต่ไพ่ใบนี้มันเป็นพิเศษกว่าไพ่แม่มดสำหรับนี้จับไพ่พิเศษอะเหมือนแบบว่า อ่ะกลับมามองเห็นคุณค่ากลับมารักอย่างเงี้ยเอาง่ายๆแหละจะต้องให้คุณอยู่ในอ้อมเนี้ย <laughs> ไปไหนไม่ได้อะหลุดไม่ได้อะใช่ไหมคะ กลับมามอบความรู้สึกดีๆให้นะอย่า เขาเรียกอะไรอะ เหมือนว่าเหมือนเดิมอะที่เคยแบบรู้สึกดีต่อกันมีความรักต่อกันถ้าไพ่เจ็ดไม้เท้าจริงๆมันเหมือนว่า เขาจะพยายามหนักหนักมากหนักกว่าเดิมแต่ก็เหมือนว่าอย่า ต่อต้านเขานะอย่าบล็อกเขาหรืออย่าอะไรอย่างเงี้ย ให้มอบไมตรีหรือรู้สึกดีต่อเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพยายามนะพยายามทำสิ่งดีๆให้คุณ เหมือนการให้และได้รับเพราะไพ่เจ็ดไม้เท้าจริงๆมันแปลว่าเหมือนต่อต้านหรือต้องพยายามให้มากแต่ไพ่ในรูปภาพคือ การให้และได้รับจะได้เท่าเทียมกันหรือมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยต่อกันนะคะ นะคะเขาจะพยายามทำแบบนี้ให้มีความรักมองเห็นคุณค่านะ ในตัว ของคุณน่ะ ตัวของคุณนะเนี่ย เห็นไหมคะ เจ้าชายมานะคะ หาเจ้าหญิงหรือหาแม่มดเนี่ยนะคะเห็นไหมคะเป็นความรักนะที่กลับมามอบให้นะในรูปภาพนะเขาจะทำอย่างไรอีก เอาล่ะนะ สองไม้เท้าเนี่ย นะคะแสดงว่าเมื่อก่อนมันมีแบบการทะเลาะเบาะแว้งการลังเลใจสองจิตสองใจของเขาสองใจอะไรของเขาก็แล้วแต่นะมีการทะเลาะทุ่มเถียงหรือการไม่ยอมนะคะ อันนี้มันอาจจะแบบว่า ไม่อยากจะทำแบบนั้นนะ ไม่อยากจะเถียงไม่อยากทะเลาะหรือไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอะ ล้ำเส้นอะไรแบบเนี้ย แบบว่าเอ้ย ฉันจะมีคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเขาไม่ฟังไงเมื่อก่อนอ่ะเขาจะไม่เป็นแบบนี้จะไม่ทะเลาะไม่อยากทะเลาะด้วยจะทำสิ่งดีๆให้ ต้องพยายามหนักมากนะคุณล่ะถ้าเขากลับมาคุณดีไหมเดี๋ยวดูซิว่าไพ่จะบอกยังไงนะ ถ้าเขากลับมาคุณจะดีไหมคนคนนี้ โอ้ไพ่ใบนี้นะเลข8อ้าว The Sun เป็นไปในทางที่ดีพลังงาน energy ดีนะThe Empress นะแฟนอันดับหนึ่งในใจนะเป็นคนที่หนึ่งหรือถ้าเป็นคนที่คุณกำลังรอคอยนะ The Sun มาอันนี้ไพ่อันนี้ก็คือเป็นไพ่เหมือนคล้ายๆ8ไม้เท้าเหมือนกันเหมือนว่าเราสามารถทำอะไรใหม่ได้หรือทำอะไรที่สำเร็จหรือสิ่งดีๆมันมาและหมด เคราะห์กรรมหรือวิบากกรรมคนที่ไม่ คนที่หลงผิดไปหรืออะไรก็ได้ถ้าเราอยากคิดว่าเรารักหรือเราอยากให้โอกาสถ้าเขากลับมานะคะอันนี้นะ เราก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาแหละ ส่วนใหญ่มันน่าจะหมายถึงว่าคนนั้นที่เข้ามาน่าจะเป็นผู้ชายมากกว่านะเพราะว่าอันนี้เป็น Empress เพราะคุณผู้หญิงที่กำลังรอคอยอยู่นะ นะคะ คุณจะทำอะไรไหมก็เนี่ยดูสิสวย บางทีอาจจะมีคนใหม่ก็คุยกับคุณแล้วบ้างก็ได้นะอาจจะมีคนใหม่ที่ไม่ใช่คนเก่าคนนี้นะมีคนใหม่กำลังคุยกับคุณเพราะคุณดูเหมือนดูดีขึ้นดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้นอะไรก็ได้นะคะถ้าหมายถึงผู้ชายถ้าผู้ชายบางคนที่แฟนผู้หญิงเก่าของคุณทักมาหรืออะไรแบบนี้นะคะหมายถึงว่าเขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณหรืออะไรก็อยากกลับมาอย่างเงี้ยเหมือนเสียดายหรือ เห็นไม่มีใครดีเท่าเราอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณจะทำอะไรไหมคุณบอกว่าเนี่ยเนี่ยดูสิ10ไม้เท้าเลยคือเหมือนว่า มีการเอาคืนแหละ <laughs> เนี่ย10ไม้เท้าและไพ่ของความอดทนอ่ะคุณบอกว่าคุณอ่ะก็คือเหมือนว่าฉันอ่ะก็ไม่ได้ standby รอหรอกนะฉันก็มีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆดูสิน่าจะมีคนอายุน้อยกว่าคุณเข้ามาจีบเหมือนกันแหละและมันเหมือนว่าฉันอ่ะ จะเหมือนว่าจะพิสูจน์ความอดทนของเธอให้นานๆเลย10ไม้เท้าแบบหนักๆอ่ะแล้วก็ไพ่แม่มดอันนี้คือเป็นไพ่เหมือนแม่มดที่บนหินเนี่ยเหมือนว่า อดทนอ่ะให้เขาทำยังไงก็ได้ที่แบบว่า ลองใจนานๆอ่ะไม่ยอมดีด้วยง่ายๆอ่ะพิสูจน์อ่ะพิสูจน์ก่อน พิสูจน์ก่อนว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ สรุปสุดท้ายนะดีไหมอ่ะThe Star มีการให้อภัยเยียวยานะ ถ้าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ย Emperor เนี่ยนะคะ เหมือนแบบพ่อของลูกแม่ของลูกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแฟนที่เรารักหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคนนี้ที่เรารอหรือเราอยากให้โอกาสก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ใจ คืออันเนี้ยมันเป็น energy ที่เราจะอ่านไปตามไพ่นะอ่ะ จักรวาล ดู Universe นะเขาบอกว่า ถ้าเกิดคนนี้มันเป็นคุณค่าที่ดีต่อใจ The Star คือไพ่ที่เยียวยาใจหรือการให้อภัยอะไรก็แล้วแต่นะคะ จิตใจดีงามมากไงเขากลับมาหาไง <laughs> คนอื่นไม่ดีเท่าคุณไง นะ Emperor นะ Universe นะจักรวาลบอกว่า อันนี้คือมันเหมือนว่าถ้าเกิดว่า ตัดสินใจแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยนะเหมือนจักรวาลก็ถามว่ายังมีความหวาดระแวงไหมมีความกลัวไหมจะลองอีกสักครั้งไหมจะลองรักคนนี้อีกสักครั้งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนเขาอาจอยากจะถามแบบนั้น ถ้ามันเป็นความรักหรืออะไรที่เราต้องการนะคะ3ถ้วยมันก็ยังคงเป็นความสุขแหละนะคะ แต่คุณก็คงยังต้องให้เวลาในอะไรอะ ให้เวลาพิสูจน์ตัวของเขาหรือเธอคนนั้นก่อนนะที่จะกลับมาหาคุณนะคะมี energy พลังงานราศีเมษตรงนี้นะไม่แน่ใจไทยต่างชาติ The Star กุมเมษนะอันนี้ราศีกุมราศีเมษหน้าตาดีคนเก่งชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์ก็ได้ไม่ว่าทั้งชายทั้งหญิงหน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้แล้วก็อาจจะหลงตัวเองหน่อยๆว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะแยะมากมายก็อาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ หลงระเริงไปกับอะไรบางสิ่งบางอย่างสไตล์แบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้าคนหน้าตาดีมากหรืออะไรมากเขาก็จะมีอีโก้ในสไตล์นั้นว่าใครๆก็ชอบฉันอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคะเอาล่ะวันคลิปนี้เราจะไปกันแบบสั้นๆ ไพ่บอกไพ่ Angel ว่าอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่า Ask you Angel Ask you Angel มา มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละเนาะที่ท้ายที่สุดนะคะไพ่จักรวาลมานะUniverse อะนะ Ask you Angel Ask you Angel อยู่นี่ไง คุณบอกว่าถามกับ Angel ซีเขาเป็นยังไงอะไรใช่ไหมล่ะ เนี่ย จากวันนี้ไป1ปีอ่ะ นะคะ ก็รอพิสูจน์แล้วกันเพราะไพ่มันขึ้นว่า no อ่ะนะคะรอพิสูจน์แล้วกันแสดงว่ามันยังไม่ได้เร็วๆนี้ที่คุณจะรับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะดีเหมือนเดิมจากวันนี้ไปไม่เกิน1ปีนะ พลังงานใต้สำรับนะคะ success นะความสำเร็จหรืออะไรหรือการทดลองใจหรือการดูใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับนะคะ พวกคุณเองในการตัดสินใจนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามาชมคลิปนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่พลาดในการรับชมในคลิปต่อไปหมอแจนให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะคลิปนี้ได้จบลงไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ